ในการตรัสรู้ปฐมสมโพธิเล่าเรื่องการตรัสรู้ไว้ว่า เมื่อพระมหาบุรุษเสด็จขึ้นประทับบัลลังก์แล้ว ขัดสมาธิ ผินพระพักตร์ตรงไปยังปราจีนทิศ หันพระปฤษฎางค์ ไปทางลำต้นโพธิพฤกษ์ ก่อนที่จะทรงเริ่มบำเพ็ญเพียรด้วยสมาธิจิต ได้ทรงตั้งสัตยาธิฐานในพระทัยว่า หากยังไม่ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ตราบใดแม้โลหิตและมังสะจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที จะไม่เลิกละความเพียรโดยลุกไปจากที่นี้โดยเด็ดขาด พระมหาบุรุษทรงเจริญญาณอันเป็นองค์ปัญญาขั้นสูงทั้งสามประการ ยังองค์พระโพธิญาณให้เกิดขึ้นเป็นลำดับ ตามระยะกาลแห่งยามสาม อันเป็นส่วนราตรีนั้นคือ ในปฐมยาม ทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกอดีตชาติที่พระองค์ทรงบังเกิดมาแล้วทั้งสิ้นได้ ในมัชฌิมยาม ทรงบรรลุจุตูปปาตญาณ บางแห่งเรียกว่าทิพยจักษุ สามารถหยั่งรู้การเกิดการตายตลอดจนการเวียนว่ายของสรรพสัตว์อื่นได้หมด ในปัจฉิมยาม ทรงบรรลุอาสวัคยญาณ ทรงปรีชาสามารถทำอาสวะกิเลสทั้งหลายให้หมดสิ้นไปด้วยพระปัญญา ทรงพิจารณาปฏิจจสมุปบาท โดยอนุโลมและปฏิโลม ก็ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า ในเวลาแต่ก่อนกาล ในวาระนั้นอัศจรรย์ก็บังเกิดมี พื้นมหาปฐพีอันกว้างใหญ่ก็ไหวหวั่น พฤกษชาติทั้งหลายก็ผลิดอกออกช่องามตระการ เทพเจ้าทุกชั้นฟ้าก็แซ่ซ้องสาธุการโปรยปรายบุปผามาลัย ถวายสักการะเปล่งวาจาว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก ด้วยปิติยินดี เป็นอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาในกาลก่อน สัตตมหาสถาน คือสถานที่ทรงยับยั้งอยู่เพื่อเสวยวิมุตติสุข หลังจากทรงตรัสรู้แล้ว7 แห่งแห่งละ7 วันรวม49 วัน โพธิบัลลังก์อยู่ในปริมณฑลที่ทรงตรัสรู้ พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ณบริเวณต้นศรีมหาโพธิ์เป็นสัปดาห์แรก ทรงใคร่ครวญปฏิจจสมุปบาท ทั้งปฏิโลมและอนุโลม ทั้งสายเกิดและสายดับ ทรงเปล่งอุทานว่า เราท่องเที่ยวมานานสี่อสงไขย กำไรอีกแสนกัป ณ บัลลังก์แห่งนี้เป็นวิชัยบัลลังก์ เป็นมงคลบัลลังก์ เราจะนั่งอยู่เหนือบัลลังก์นี้ตลอด ตราบใดดำริของเรายังไม่บริบูรณ์ จักไม่ลุกขึ้น แล้วทรงเข้าสมาบัติ ประทับนั่ง เสวยวิมุตติสุข โดยโพธิบัลลังก์ตลอด7 วัน อนิมิตเจดีย์ เจดีย์ทาสีขาวตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระบรมศาสดาประทับยืนทางด้านทิศเหนือ ทรงลืมพระเนตรแลดูบัลลังก์และต้นโพธิ์อันเป็นสถานที่บรรลุแห่งพระบารมีทั้งหลาย ด้วยดวงพระเนตรที่ไม่กระพริบอยู่ตลอด7 วัน สถานที่นี้จึงชื่อว่าอนิมิตเจดีย์ รัตนจงกรมเจดีย์ ณ บริเวณข้างพระเจดีย์ด้านทิศเหนือ มีหินทรายสลักเป็นดอกบัวบานรับแสงอาทิตย์จำนวน19 ดอก ที่พระพุทธองค์เสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่3อยู่ระหว่างต้นพระศรีมหาโพธิ์กับอนิมิตเจดีย์ พระบรมศาสดาทรงนิรมิตที่สำหรับเดินจงกรมระหว่างโพธิบัลลังก์กับที่ประทับ ยืนเพ่งอนิมิตเจดีย์ เพื่อเสด็จจงกรมจากทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก ทรงปฏิบัติเช่นนี้ตลอด7 วัน สถานที่นี้จึงมีชื่อ รัตนจงกรมเจดีย์ รัตนคราเจดีย์ สถานที่ด้านทิศเหนือของพระมหาเจดีย์ ลักษณะรูปทรงเป็นวิหารสี่เหลี่ยมไม่มีหลังคามุง กว้างประมาณ11 ฟุต ยาวประมาณ14 ฟุต รอบข้างเต็มไปด้วยเจดีย์โบราณ มีพระพุทธรูปสมัยคุปตะและสมัยปาละ พิจารณาแล้วเห็นว่าน่าจะมีผู้นำมาตั้งไว้ในสมัยหลัง อรรถกถาเล่าว่า เทวดาทั้งหลายเนรมิตเรือนแก้วทางทิศพายัพทางต้นโพถวายพระพุทธองค์ให้ประทับนั่งขัดสมาธิเพชรในเรือนแก้วนั้น และทรงพิจารณาพระอภิธรรมปิฎก และสมันตปัฏฐานอนันตนัย ซึ่งจะมีนัยยะไม่สิ้นสุดในพระอภิธรรมนั้น โดยพิสดาร ทรงปฏิบัติอยู่เช่นนี้ตลอด7 วัน สถานที่นี้จึงชื่อว่า รัตนคระเจดีย์ ต้นอชปาละนิโครธ สถานที่แห่งนี้อยู่ระหว่างแม่น้ำโมหนีกับแม่น้ำเนรัญชรา ไม่ห่างกันเท่าไหร่นักกับเนินดินบ้านนางสุชาดาบริเวณนั้นมีต้นไทรใบใหญ่อายุประมาณ100 ปีขึ้นไป พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่5 ณ ควงไม้ไทรที่มีชื่อว่าอาชาปาละนิโครธตลอด7 วัน และทรงพิจารณาถึงบุคคลที่สมควรรับฟังคำสอนณที่แห่งนี้ เกิดคำอุปมาแห่งบุคคลเหมือนอุบลสี่เหล่า และท้าวสหัมบดีพรหมได้กราบทูลอาราธนาแสดงธรรม สถานที่แห่งนี้เมื่อก่อนจะตรัสรู้ พระมหาบุรุษได้ทรงรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดา ธิดากดุมพีแห่งอุรุเวลาเสนานิคม ณ ภายใต้ควงไม้ไทรแห่งนี้เช่นกัน สมุจลิน สถานที่ประทับเสวยวิมุตติสุขแห่งนี้ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของต้นศรีมหาโพธิ์ประมาณ2 กิโลเมตร ห่างจากแม่น้ำเนรัญชราประมาณครึ่งกิโลเมตร อยู่ใกล้กับหมู่บ้านมุจลิน พระพุทธองค์เสด็จมาเสวยวิมุตติสุข ประทับที่โคนไม้มุจลินเป็นเวลา7 วัน ในสัปดาห์ที่6หลังจากทรงตรัสรู้แล้ว ในช่วงนั้นพายุพัดเมฆฝนมา มีฝนตกพรำตลอด7 วัน พระยามุจลินทนาคราชได้เข้าถวายอารักขาด้วยการแผ่พังพานพร้อมด้วยขนด7 รอบ เพื่อป้องกันความหนาว ลม ฝน แดด เหลือบ ยุง มิให้เบียดเบียนพระพุทธองค์ เมื่อฝนหยุดตกแล้ว มุจลินทนาคราชจึงคลายขนด แล้วจำแลงรูปของตนเป็นมานพหนุ่ม ถวายนมัสการณเบื้องพระพักตร์ ต้นราชายตนะ สถานที่นี้มีต้นไม้เกตชื่อ ราชายตนะ ที่พระพุทธองค์เคยประทับเสวยวิมุตติสุขนั้น อยู่ทางทิศใต้ของต้นศรีมหาโพธิ์ ห่างจากแม่น้ำเนรัญชราไปทางทิศตะวันตกประมาณ2 กิโลเมตรครึ่ง ในสัปดาห์ที่7หลังจากทรงตรัสรู้แล้ว พระพุทธองค์ประทับเสวยวิมุตติสุข ณบริเวณควงไม้ราชายตนะ ได้มีพ่อค้าสองพี่น้องคือตปุสะและพาลิกะ นำเกวียนบรรทุกสินค้าจากอุกละชนบท เดินทางมาถึงที่ประทับ เกิดความเลื่อมใส จึงพากันเข้าเฝ้า พร้อมทั้งได้ถวายข้าวสัตตุชนิดก้อนและชนิดผง จากนั้นพ่อค้าสองพี่น้องจึงได้ประกาศตนเป็นอุบาสก ขอถึงพระพุทธ พระธรรม เป็นสรณะตลอดชีวิต เมื่อสิ้นสุด 49 วัน พระพุทธองค์ก็เสด็จกลับไปประทับณอาชปาละนิโครธอีกครั้งหนึ่ง